ที่รัก
ฮะ
น่ากินมากเลย
อะไรอ่ะ
โอ้ มากินมะม่วงครับโอ้น่ากินจังเลย อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บ เมียจ๋า
ฮะอะไร
มาตัดมะม่วงให้หน่อย
ทำไมไม่เรียกเมียคนที่โทรมาเมื่อวานล่ะ
โอ้ยยังไม่ลืมเหรอ
เออมีหลายเมียไม่ใช่เหรอ
<laughs> มา ตัดให้หน่อย ตัดมะม่วงให้หน่อยเอาสวยๆนะ
เมียสวยๆหรือมะม่วงสวยๆ
สองอันแหละ เห็นยัง ทำน้ำจิ้มเนี่ยน่ากินมากเลย
ถือดีๆอุ้ยดูประจอมเป็นตัวๆเลยน่ากินมาก เมื่อวันก่อนเนาะ ก็ไปเก็บมะม่วงนี่แหละไปเก็บมะม่วงกำลังจะขับรถถอยรถออกมาแล้วโทรศัพท์วาหิดดัง วาหิดก็เอามาให้เคสคุยเนาะ ปกติก็ใครโทรมาเข้าเครื่องนางนางจะเอามาให้เมียนี่แหละคุย
ไม่มีใครโทรมา
นี่ก็ฮัลโหลเขาก็ว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะ เขานะทางนั้นนะเขาสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็เลยโทรมา เสียงเปลี่ยนนิดหน่อยเขาว่าเสียงเขาเปลี่ยนนิดหน่อยไม่สบาย นี่ก็ได้ยินแบบนั้นนี่ก็บอกว่าขอโทษนะคะพี่โทรผิดแล้วค่ะ ว่าไม่ผิด พี่คะอันนี้เบอร์แฟนหนูเขาไม่มีเพื่อนคนไทยเลยค่ะมั่นหน้าเนาะเขาว่า ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกมั่นหน้าเนาะเธอแน่ใจได้ยังไงว่าผัวเธอมีเธอคนเดียวฉันน่ะมาก่อนเธอเธอน่ะมาทีหลังฉัน นี่ก็ ไม่ได้ตอบอะไรนะกำลังอึ้งอยู่ว่าเดียวนะ เดือนหน้าครบรอบกี่ปีเดือนหน้า
14 ปีเอง
14 ปี มันมาก่อนกูตรงตอนไหนวะ ถ้ามาก่อนกูนี่คือแบบ ตอนไหนอะคือ
<laughs>
เคทก็ไม่เข้าใจเจตนาเขาเนาะว่าเขาอะ คือโทรผิดก็คือขอโทษค่ะโทรผิดก็บอกว่าโทรผิดไปสิ แล้วพอเขาพูดแบบนั้นนะแล้วเขาก็วางสายไปเลยนะตูดตูดตูดปล่อยให้เราอึ้งกิมกี่อยู่ตรงนั้นอะ เนี่ยถ้าเป็นโทรไปหาครอบครัวอื่นอะที่แบบผัวเขานิสัยแบบไม่ดีหรือมีพฤติกรรมล่อแหลมเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช
เขาไม่ตีกันหรอบ้านนั้นอะบาปกรรมด้วยนะ
่ อือฮึ
แต่โชคดีโทรมาบ้านนี้ไง
<laughs>
บ้านนี้นะว่าหินนะไม่เคยไปไหน24 ชั่วโมงอยู่ด้วยกัน
ไม่ให้ภัย อยากไปจริงๆอะอยากไปนะไม่ให้ไป
ขนาดไปนั่งอี้อยู่ในห้องน้ำนะยังมีลูกตามไปเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำเลยคิดดูเอา จะเอาเวลาที่ไหนไปมี คนนั้นคนนี้ แล้วนี่โทรมาบอกว่าเป็นคนมาก่อนใช่ไหมก็เท่ากับว่าเขาเป็นเมียหลวงไอ้นี่เป็นเมียน้อยแต่นี่เป็นเมียน้อยมีทะเบียนสมรสเนาะแล้วคุณเป็นเมียหลวงอ่ะคุณทนได้ยังไงตั้ง13-14 ปีอ่ะ ไม่ได้เจอผัวทนได้ไงอ่ะ เนาะโทรผิดก็บอกโทรผิดสิมาทิ้งบอมให้บ้านเขาเฉย นี่ถ้าเป็นบ้านอื่นเคยโทรไปด่าแล้วเนาะ
บอกแล้วว่าไม่ต้องโทรมาเวลานี้ เอ๊ะ เห็นไหมเมียรู้แล้ว
ความแตกเลยดูสิอุตส่าห์เก็บมาตั้ง13-14 ปีดูสิเอาเยอะออกเยอะๆให้มันเป็นสีเหลืองๆเลยเอาเขียวๆออกเยอะๆเชื่อเมียแน่เดี๋ยวโดนมีดต้องขานี่
เดี๋ยวกูกินก่อนแล้วก็ให้กินเม็ด โดนมีดไม่ใช่วันเละ โดนทุกวันครับทุกคน
อย่าไปเชื่อว่าหิดขี้โม้
คุณทำรู้ว่า ช่วยหนู เมียตีหนูทุกวัน
หนู
ไม่ให้ไม่ให้
พูดได้นะหนูตัวยังก็ดูตั่วยังก็ควาย
ใช
เอาออกอีก
ได้กินไหมวันนี้
ได้กินอยู่
โอ้โห
วันนี้ไปตลาดเนาะไปตลาดสดเจอ FC ด้วยตกใจอึ้งนิดนึง เฮ้ย
<laughs>
พี่ดูด้วยเหรอคะเอาดูแคทไงเคทวาฮิดเดียวโอ้ขอบคุณค่ะพี่ยังไปกดไลค์พี่ไปคอมเมนต์ด้วยนะว่านี่ก็มองนั่งมองหน้ากันกับแฟนเพราะว่านี่เป็นคนตอบคอมเมนต์ตลอดนะ
อือหือ
หลุดไปได้ยังไงหรือว่าเราไม่ได้สังเกตโปรไฟล์เป็นพี่ในหมู่บ้านนี่แหละแต่ว่าตั้งแต่มาอยู่ก็คือเจอกันแค่ครั้งเดียว แล้วก็เจอกันอีกทีก็คือวันนี้ เกือบปีเนาะ
ดีใจมาก
ดีไม่ดีใจเพราะไม่คิดว่าแบบ
อ่า
จะมีคนชอบเดินมาทักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นไปข้างนอกก็มี คนรู้จักแล้ว ก็
ก็โอเคนะ happy นะ
ดีใจ
ดีใจนะที่มีคนชอบมากขึ้นแล้วเนี่ยพากินมะม่วงตอน
อืม
3-4 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวจุดๆคืนนี้เดี๋ยวนอนไม่หลับ เดี๋ยวได้วิ่งเข้าวิ่งออกห้องน้ำมัน
<laughs>
แล้วกินเหมือนชาวบ้านชาวช่องก็ไม่เป็นนะ อู้ยกินเผ็ด อย่ามานะวันหนึ่งอย่ามาแบบโอ๊ยเมียจ๋าพาไปโรงพยาบาลหน่อยไม่เอาแล้วนู่น รถฉุกเฉิน1169เลยเด้อ ไปเองเลยเด้อ
อันนี้ไปตำส้มตำเนี่ย
ตำส้มตำกินเองเถอะ
ตัดแบบนี้เหรอบอกว่าตัดสวยๆแบบนี้ก็ตัดเองได้
ตัดแบบ ฟันไม่ดีไม่ใช่หรอถ้าตัดหนาเดี๋ยวก็อ่ะ
ฟันไม่ดี
ก็
แฟนไม่ดี
ดูเด้อทุกคน
แฟน
เอาให้มันถ้าเราฝานบางๆหน่อยเนาะมันจะได้กินง่ายมะม่วงนี้มันจะแข็งหน่อยมะม่วงอะไรไม่รู้ไปเก็บให้ลุงเก็บให้
โอ้ย อ่ะให้เมียชิมก่อน อ่า
มีพริกเปล่าเดี๋ยวมีพริกเปล่า
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่มี อ่า มีเสียงด้วย
โอเค วันนี้กินได้
ไม่เผ็ดใช่ไหมกินได้เนาะ
ไม่เผ็ดมาก เขามีลูกโดดเขามีลูกโดดนางใส่หอมเยอะมากเลยอะ กินไปมีแต่หอมกับประจอม
อิ่มแล้วใช่ไหม
เออกินไปไม่อยากท้องเสีย
โอเค ไปนอนไปกินคนเดียว
เออกินไป
จะนั่นนะโว้ย
ไม่เปรี้ยวเหรอ ไหนชิมหน่อย เห็นว่าหิดกินแล้วน้ำลายไหลเลยไม่ดูละ ทีวี
รอก่อน
อืม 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 ดีนะวันนี้ไม่ทำเผ็ดถ้าทำเผ็ดอีกนะฉันจะด่าให้ ดีว่านางใส่เป็นลูกโดด เมียจะได้กินด้วยได้
สวัสดีแม่โอ้ย ท้องจะเสียช่วยด้วยเด้อ <laughs> จะนั้นนะโว้ย
วาฮิด
อ๋อ
เมื่อไหร่จะมานอน
โอเคโอเคโอเคทำน้ำจิ้มโกนหอมแดงแล้วก็พริก ชูรส ปลาร้า ผจม ข้าวคั่ว น้ำตาลเคี่ยว พอเห็นไหม แล้วก็พริกป่น อุ้ย น่ากินจังเลยเดี๋ยวชิมก่อน ถ้าเผ็ดมากก็เมียด่าอีก เผ็ดมาก